เรามาอยู่ร้าน Doctor Steak ครับ ที่อ่างทอง จอดรถด้านข้าง ก็
ร้อนมาก
มากินครับ ตามน้องปุ้ยมา ถ้าร้านนี้ไม่อร่อยโทษน้องปุ้ยครับ เปิดเก้าโมงถึงสามทุ่ม โอ้
เสียอะไรคนชอบ
เฮ้ยนี่กะเพราเนื้อเหรอ กะเพราเนื้อหรือกะเพราหมูอะ
แล้วปิดทีวีไปเองนะที่จะเรียนมา
ไอ้แกงเป็ด แล้วอะไรไม่รู้
ต้องไปอบรมมาใช่ไหมคะ
อันนี้อะไรเนี่ย
ช้อนช้อน
ทะเลรวมมิตร ทอดมันไม่ต้องพูดถึงต้มจืดอันนู้นแกงหอย อันนั้นอะไรไม่รู้ว่าปลาทอด
ไก่คั่วเกลือ
ไก่คั่วเกลือ โดยรวมแล้วดู
มีเสน่ห์
เสน่ห์เหลือเกิน
อ๋อเราก็อยากจะนำเสนอเมนูที่แตกต่างในจังหวัดอ่างทองนะคะซึ่งจริงๆมันก็จะมีหลากหลายเมนูให้เลือกเนาะวันนี้เราก็จะมาที่ร้าน Doctor Steak ซึ่งร้านนี้ได้รับตราสัญลักษณ์มาตรฐานความปลอดภัย คือมาตรฐานชาเรียบร้อยแล้วค่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอครับ
ถูกต้องค่ะรสชาติก็เดี๋ยวทดลองดูนะคะ อร่อยไม่ซ้ำแบบใครค่ะ
โอ้โห ขอบคุณครับ อันนี้ไข่ทอดกระเทียม
ค่ะ
อันนี้ข้าวผัด
ค่ะ
ผู้ใหญ่ยกมาหนึ่งอย่างขอถ่ายรูป
โอ้โห ยืดพันครึ่งเลยครับ
กรุ่นมาก
เป็นไงครับรสชาติ ต้องปรุงไหม
ร้อนครับ
โอ้โหผัดไทยครับอันนี้ผัดไทย เป็นไงครับรสชาติ ยังไม่ได้ชิมเป็นไงครับรสชาติเป็นไงไหมร้านนี้ เล็ก น้องปุ้ยว่าไง
วันนี้อารมณ์ไม่ค่อยดี วันนี้น้องเล็กอารมณ์ไม่ค่อยดี
แต่คนบอกว่ารสชาติดีนะครับ ต้องมาชิมดูนะครับว่าอร่อย สวย
ถ่ายด้วยใช่ไหม
ถ่ายแล้ว เดินกล้องเดิน action แหวกไงแหวกให้สวย
เราแหวกไม่สวยบอกตรงๆเลย ได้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 อยู่ได้อยู่เดี๋ยวกุ้งขึ้นมาโชว์ นี่ไง
มันเหมือนผัดวุ้นเส้น
ก็พี่สั่งผ่านสั่งวุ้นผ่านพี่สั่งวุ้นเส้นมันก็ได้วุ้นเส้นก็ไม่เห็นแปลกเลยพี่เอ้ย
ผัดไทยนะที่นี่แปลกๆนะครับเส้นมันจะใสมากเลยครับคุณดูเอาเองครับ ดูดิผัดไทยเส้นมันใสมากเลยอ่ะโอ้โห งงเลย
ดอลลี่หน่อยนะ dolly หน่อยนะ
เอาเดินตอนได้เลยครับ
ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเลทางเหนือก็มีภูเขามากมาย ทาง